คงเป็นฉันใช่ไหม
เคสนี้อายุ ยี่สิบเก้า แต่ผิวเหี่ยวย่นเหมือนคนแก่ เป็นเพราะอะไรบอกเลยนะ น่าเห็นใจมากๆเลยนะครับ ภาวะนี้ชื่อว่า cutis laxa เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับภาวะนี้กัน และจริงแล้วยังมีโรคอีกหลายโรคที่แก่กว่าวัย ถ้าสนใจคอมเมนต์กันมาจะได้ทำคลิปให้ฟัง ถ้าไม่สนใจก็ไม่ทำเล่าให้ฟังแล้วนะเออ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังภาวะนี้ก่อน cutis laxa ซึ่งจะมีด้วยกันสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือเป็นกรรมพันธุ์ตั้งแต่กำเนิด อีกกลุ่มหนึ่งเป็นในภายหลังนะครับ ซึ่งเคสนี้เป็นแต่กรรมพันธุ์ เป็นตั้งแต่กำเนิด แต่คำว่าเป็นภายหลังก็คือบางคนคือเติบโตปกติหน้าตาปกติ พอวันดีคืนดีเป็นผื่นทั่วร่างกาย เป็นผื่นคล้ายผื่นภูมิแพ้ หรือผื่นลมพิษ พอหายเสร็จปุ๊บ ผิวเหี่ยวย่นเหมือนคนแก่ทั้งตัวเลย น่าตกใจมากๆเลยนะฮะ ส่วน cutis laxa ในเคสนี้ที่เป็นกรรมพันธุ์เนี่ย ทั่วโลกพบได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ครอบครัว ถือว่าเป็นไม่เยอะนะทั่วโลกนะ แล้วก็ภาวะเนี้ยไม่ใช่แค่เป็นผิวหนังนะ ที่ผิวหนังก็มียู่หย่อนทั่วตัวที่ว่าเนี่ยเหมือนคนแก่ และยังเนื่องจากผนังลำไส้ท้องต่างๆไม่แข็งแรง ก็จะมีลำไส้โป่งพอง หรืออาจจะเป็นภาวะเอ่อลำไส้เลื่อนออกมาได้ด้วย แล้วก็ในภายในก็ผิดปกติ เส้นเลือดก็ตีบตันได้ง่ายเหมือนคนแก่ นอกจากนี้คือปอดก็เป็นถุงลมโป่งพองด้วย เรียกว่าน่าเห็นใจจริง และตามระบบข้ออาจจะเคลื่อนไหวได้มากกว่าปกติ ใครเคยเห็นคลิปต่างๆ ก็น่าจะเป็นหนึ่งในภาวะนี้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ใครมีความเห็นยังไงกับภาวะนี้นะ ลองคอมเมนต์กันมา แล้วถ้าเกิดสนใจให้หมอทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องโรคที่แก่กว่าวัย ก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับ